สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเด้อจ้ามื้อนี้อ้นก็สิลงไปใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ พากันลงใส่บาตรมีอ้นแล้วก็มีไอตูนแล้วก็เออไทยเออไผ่เนาะแล้วก็มีแม่จีดแล้วก็มีสาวกุ้งเมียบ่ถ่ำเด้อไข่มุกสบายดีพี่น้องในนาง
สบายดีพี่น้องทุกๆคนนะจ้า
ขอชื่อให้เด้อคันเจ้าขี่รถนะ
เพิ่นสิอันสิพากันไปอันใส่บาตรแม่สบายดีเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สิพากันไปใส่บาตรสบายดีไผ่
สวัสดีพี่น้อง
พากันลงใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวลงมากัน
ลงใช้บาทพี่น้องเลย
สวัสดีบ่ได้ไปเด้อพ่อแอบ่ได้ไป
เผาเฮือนพี่น้องอีเพาะอยู่เฮือน
อืมเผาเฮือนมีแต่แม่จีดเพิ่นไปครับลูกลูก
ย่างกันไปหลายคนแล้วพี่น้อง พากันย่างลงเด้อจ้าสบายดีพี่น้องนะแบง
สบายดีพี่น้อง
ถ้าแบงก็อยากไปน้ำพี่น้องเอ้ยไปย่าง
เกิบกูบ่ใส่เลยพี่น้องพี่น้องเกิบบ่ใส่เลยพี่น้อง
พากันย่างลงวัดเด้อพี่น้องเด้อ พากันไปใส่บาตรโหไอตูนกับลูกเพิ่นก็ไปก่อนเลย
พี่น้องเลย เอาเกิดกระเล่มา
ไปแม่แบงไปใส่เกิบมาลูก
กล้องสั่นก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ อีแม่เพิ่นเจ็บขาเนาะเพิ่นปวดขาย่างบ่รอด อันให้อีพ่อลงไปส่ง
ป้าเอาแล้วบอกกับไพ
กับไผในอีแม่ติ
น่าจักเลย สบายดีพี่น้อง
ค่ะเพิ่นค่าอุ้มขันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าอุ้มขันเลิศ
ขอโทษขออภัยนำหลายๆนางไข่มุกก็ย่างก่อน เหมือนการแต่งตัว สาวๆ บ่มีศาสตร์มันเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง อันนั้น ศาสตร์ปู ประมาณมองร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องแต่เฮือนอ้นไปวัดกับบ่ไกลปานใด สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุคนนะจ้าตอนนี้กำลังย่างใกล้สิฮอดวัดเด้อพี่น้องเด้อ จับกล้อง มีไข่มุกน้ำแล้วก็มีนางน้ำเผ็ดน้ำพี่น้องลูกของไอ้ตูน ก็มาน้ำเด้อจ้าพี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อจ้า
น่าจะการ์ตูนน่า ฉันมีเงินบ่ล่ะ อุ้ย ไม่ชื่อ
ใกล้สิฮอดวัดแล้วพี่น้องได้ยินเสียงเทศน์บ่
ไม่ได้ค่ะจะ
ฝนกระตกพี่น้องเบิ่ง
ไม่ค่ะหนูอยากซื้อเค้ก
อันนี้ก็เครื่องมักสไลเดอร์เด็กน้อยเล่นนะพี่น้อง
เออนอนลาย
หนทางกับเปื้อนเปื้อนฝนตกยับยับยับ ร้านขายเครื่องนะพี่น้องเด้อ หนทางกับเปื้อนเปื้อน
ทานาเวลามณิสิกาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะโสคติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิโพธิยันติตัตมาสีลังวิโสทะเย
ใกล้สิฮอดทางเข้าแล้วพี่น้อง
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาติยามิตุติยปิมา โอยอโอยอขันเด้อวันนี้เด้อ
นี่ก็โอนกลับมาฮอดวัดแล้วเด้อพี่น้อง
เออท่านไผ่พรได้ใต้ก็ใต้เตรียม
ทางเข้าวัด เราไปนั่งนำกับเจ้า
โอ้
เทวดาสิลงมาแล้วได้บัดนี้ลงมาเบิ่งของทาน
พูดแล้วไปไหนแม่พูดแล้วพูดแล้ว
เพิ่นมาใส่บาตรเต็มเลยพี่น้อง
อ่าใต้ธูปใต้เทียนใส่พระเข่าธูปบ่ใต้ก็ได้ใต้เทียนพระเข่าบัดนี้
คนหลายอยู่เนาะ
เฮาแบบบ่มีเทียนบัดเออมีเทียน
แต่ว่าฝนตกนี่ เปียกหมดผมบ่นั่งก็ ไปนั่งตั้งนะแม่
เอ่อมีคนเบิ่งบาทอยู่บ่
พูดแล้วไปไหนแม่
เกี่ยมไว้เด้อ ปานาประการหนึ่งผู้ขาทั้งหลายที่เขาเม็ดน้อยและยาวหีเขาเม็ดดีในเม็ดแผ่เพใส่น้ำไปพานอยู่น้องบัวคอยเป็นขัวเงินขัวคำกายขึ้นมาถึงสัทธากำภายหลังคอยเป็นเสื้อผ้ากำภายหน้าคอยเป็นต้นกระพึกผู้ขาหนึ่งและปรารถนาสิ่งใด
วัฒน วัฒนธรรมของ บ้านมหาไซเมืองมหาไซแขวงคำม่วนเด้อพี่น้องเด้อวัดแสนไซ
ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเมื่อทุกตนทุกคนได้ขอข้าเทิน
คนมาก็หลายเติบ
อันทีกัลยาณังมัสเสกัลยาณังสัทธังสัพพเพียสนังเกวลปริปุณังปริสุทธังภมังจริยัน ปากาเสธโนอุกาสาอัลลาทนังกะโลมา เว้านำหลังเด้ออิทัง ทานัง ศิลวัตนัง ภิกขุนัง อัญญาเทมิ ตุติยปี อิทัง ทานัง ศิลวัตนัง ภิกขุนัง อัญญาเทมิ ตาติยปี อิทัง ทานัง ศิลวัตนัง ภิกขุนัง อัญญาเทมา อาสาธุลันคองเนาะ อาบัดนี้คารวะกบลงเด้อปงอันนั้นแหละกบเด้อโตลงคารวะ กายเยนวจานาวเจตัสสวะ พุทเทโกกัปมังภะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหันตุอาจยตังกาลันตาเลสังวาเลตุวะพุทเท กายเยนวจานาวเจตัสสวา ธัมเมกุกะมังภะกะตังมยายัง ธัมโมปฏิคันทันตุอาจยตังกาลันตาเลสังวาลิตุวะธัมเม กายเยนวจานาวเจตัสสวา สังเคโกกะมังภะกะตังมยายัง สังโฆปฏิคันทันตุอาจยตังกาลันตาเลสังวาลิตุวะสังเค อ่าเกียมหับพรเด้อ เอ่อเพิ่นสิ หยัดผา เอ่อให้พรแล้วก็เกียมหยาดน้ำเพิ่นสิบอกดอก
อ่า ต่อไปก็จะได้ญาตินะอ่าสาธุสาธุมื้อนี้ก็เป็นเดือนเก้าเนาะแฮมสิบสามค่ำแฮมสิบสี่ค่ำพอดี
อันนี้ก็ถึงเวลาหยาดน้ำเพิ่นหยาดน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีแต่ เพิ่นเทศน์ให้พรให้หยังแล้วแล้วก็พากันใส่บาตร
เป็นเดือนเก้านับเป็นบุญห่อเข้าประดับดินเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็มีศรัทธานาวาสออกตนญาติโยมที่พ่อยน้อยใหญ่เนาะทุกสารทิศตัวสาบานมหาไซก็ได้มีจิตใจเจตนาศรัทธา
อ้นอยากถ่ายวัฒนธรรมของลาว
ไล่ลงมาใส่บาตรญาติน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้ไปฮอดไปถึงบุตรบิดามารดาญาติกาวงศา
เปลี่ยน วิ ประเพณีของลาวให้ทุกคนเบิ่ง พี่น้องหมดสุผู้สุคน
บุตรีบุตราสามีภรรยาอุปสาอาจารย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้มาจงฮับเจ้าเอาเด้อยังเครื่องกินของทานจากศรัทธาพ่อแม่องค์ตนญาติโยมได้มาใส่บาตรญาติน้ำมื้อนี้ แล้วก็ขอผลบุญผลกุศลนี้ให้ไปขับไปสู้ไปโยไปหนุนนะ
อันนั้นอีแม่เพิ่นนั่งอยู่หั่น นางกุ้งแล้วก็เมียทาตูนนางไข่มุก
กับลาตาคืนเมื่องานซานก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแก่ครอบแก่ครัว ของพ่อแม่ทุกคนเด้อปรารถนาสิ่งใด
อันนี้เพิ่นก็ป้อนบาตรเรียนคิวกันเปาะใส่บาตรนะพี่น้องเด้อ
มังกะเล ปาลาติกาปลังเกติเตปทวิโป
ป้อนบาตร
เลอภิเสเกตาปะโพธานาอาคาปะโตปะโม
ฝนตกเลยพี่น้อง
สุนักตาโตมังคาลาตุปาปาตาโตติตาตุคาโนโตโมโต
สังเกตบางน้ำ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตกแม่แม่ฝนตก
นิจังโมมาจาริสุปทาคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทา ปะทาคีนังมโนกัมมังปานิทิเตปะทา
ฝนก็ตกพี่น้องเลย อันนี้คือประ ประเพณีลาว
ปะทาคีนานิกาตวานาลาปันทาเท
อันนี้คืออยู่วัดแสนไซ
ปาทาคีเน
บ้านมหาไซเมืองมหาไซแขวงขมวนเด้อพี่น้องเด้อ
อาลั่นคองเด้อ
อีแม่ยังนั่งอยู่ฝนตก ลุกยากคนเจ็บขาปวดขา
ลง
ฝนกระตกพี่น้องพอดีอันนั้นเลยพอดีอัน
ลงหนึ่งสองสามสี่ลง
เพิ่นนั่นให้พรแล้วก็พอดีใส่บาตรก็พอดีฝนตก
อาบัดนี้เนาะ อ่าเฮากามาต่อยอดเอ่อพระเจ้าพี่น้องเอ๋ยโมทนาสร้างอ่างน้ำเนาะเอ่อที่ว่ามันปีที่ เอ่อทางครูบาเพิ่นได้ไปติดหนี้เอาเครื่องอุปกรณ์มีอยู่ล้านสามล้านสี่ว่าท่านพ่อน้อมเพิ่นสิ้นใจหัวเว้าแม่แอว่าท่าน
ล่ามาได้เฉย
ครูบาก่อนไปเอาก่อนว่าท่านเรียกไปหาไปเด้อแม่ดาเด้อ
โอ้ ยมาพี่ น้ำกระดานน้ำตาลโทรศัพท์เปียก
เอ่อทำบุญข้ามบุญชู
ตอนนี้ก็ฝนตกขนาดเลยพี่น้องสารวนวุ่นวาย
เออไปทาง
คนสิเข้ามาลีอยู่ในเต็นท์ในอย่าง ใส่บาตรไปนำ
พันกี
ผู้ใส่บาตรก็ใส่บาตร
พ่ออ เนาะ เมื่อจะได้ก่อนเขาป้อนปัจจัยมาสมทบทุนสร้างซอยพระอาจารย์ลงทางห้าสิบพันกีบสาธุ แต่พระอาจารย์ก็ให้เป็น
ใส่บาตรแล้วเด้อจ้าบัดนี้อ้นกับน้องไผ่กับสีพากันย่างเมื่อก่อนลาคลิปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้าแล้วก็เมจิตพอแอร์เด้อจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย